คือคิดว่าโดยพื้นฐานเลยศิลปะก็คือการแสดงออกอะค่ะ คือนั่นก็คือพื้นฐานสุดคือเสรีภาพในการแสดงออก ยังไม่ต้องพูดถึงว่าศิลปะนั้นหรือเสรีภาพนั้นจะใช้ไปเพื่อพูดเรื่องอะไร แต่ว่าโดยพื้นฐานที่สุด ของการจะแสดงออกได้ ก็หมายถึงว่าต้องมีเสรีภาพ จริงๆจริงๆการแสดงออกนี่คือหมายความว่า ประชาชนหรือคนธรรมดาทั่วไปต้องการจะแสดงความคิดความเห็นอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องการเสรีภาพอยู่แล้วพื้นฐานของการแสดงออก แต่การทำงานศิลปะเนี่ยมันก็ มันก็เรียกร้องไปอีกขั้นของการที่จะใช้ทักษะ ใช้ความความคิดที่จะถ่ายทอดออกมา แล้วก็ในกระบวนการนั้นเนี่ยเสรีภาพยิ่งต้องยิ่งต้องอาศัยเสรีภาพในการที่จะ สื่อสารเนื้อหาที่ คล้ายๆว่าเนื้อหาที่ไปได้ลึกขึ้นเทคนิควิธีที่อาจจะมีการท้าทายมากขึ้นเนื้อหาที่ท้าทายยิ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วแยกแยกจากกันไม่ได้ถ้าไม่มีเสรีภาพในการแสดงออกก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมีงานศิลปะ มันมันเป็นไปไม่ได้ความคิดอะไรคือมากไปอะไรคือน้อยไปมันมีแต่ว่ามีหรือไม่มีเสรีภาพเพราะว่าคือในในกรอบของการใช้เสรีภาพโอเคมันอาจจะ อาจจะเกิดความเสียหายได้เช่นใช้เสรีภาพนั้นไป อะไรล่ะทำลายชื่อเสียงของคนอื่นหรืออะไรก็ตามแต่มันหมายถึงว่าต้องมีกระบวนการอื่นๆในการมาตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์หรือว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรอะวิเคราะห์หรือว่าจัดการถกเถียงกับกับการใช้เสรีภาพนั้นแต่ไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพหรือการขีดเพดานแล้วบอกว่านี่คือมากไปน้อยไปเพราะเป็นไปไม่ได้อย่างที่บอกมันมีหรือไม่มีเท่านั้น ก็เหมือนการแสดงออกทั่วไปมากสุดคือมีกฎหมายหมิ่นประมาทแต่ตอนนี้เรามีมากกว่านั้นใช่ไหมหมายถึงว่าเรามีกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าจริงๆคือหมายความว่าอย่างที่บอกศิลปะก็คือการแสดงออกทางความคิดความเห็นไม่ต่างจากการ การที่ประชาชนทั่วไปสักคนหนึ่งจะพูดหรือให้สัมภาษณ์หรือเขียนใบปลิวก็คือการแสดงมันก็มีกฎหมายในแง่ของกฎหมายหมิ่นประมาทที่ก็ฟ้องร้องกันไปไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามันมีอภิสิทธิ์เป็นการพิเศษนะคะเพียงแต่ว่าเราอยู่ในสังคมที่กังวลเหลือเกินกับการมีเสรีภาพมากเกินไปจนกระทั่งเรา เราคอยที่จะเพิ่มกลไกที่จะจำกัด การใช้สิทธิเสรีภาพในแต่ละในแต่ละกลุ่ม ในแต่ละแขนงวิชาชีพมากเกินไปอะค่ะถ้าให้ความเห็นในเชิงวิจารณ์นี่พูดยากคือเอ่อ เพราะว่าเราอยู่ในประเทศที่วิจารณ์ไม่ได้เต็มที่อะค่ะเราเอ่อพูดได้แค่ว่า เจ้าสาวของหมาป่าก็คือหนึ่งในความพยายามที่ เยาวชนที่น่านับถือกลุ่มหนึ่งจะแสดงออกถึงความคิดของเขาต่อ สภาพสังคมไทย ปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียม ปัญหาเรื่องการถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพต่างๆในสังคมไทย แล้วเขาก็ก็แสดงออกโดยผ่านสื่อละคร แต่เราไม่สามารถที่จะ อภิปรายในรายละเอียดได้มากกว่านั้น เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกก็คือมีปัญหาเรื่องเรื่องการ ถูกจำกัดด้วยกฎหมาย คือในขณะที่บอกว่าไม่สามารถจะวิจารณ์มันได้อย่างเป็นกิจจลักษณะในกรอบสังคมไทยเนี่ยภายใต้ข้อจำกัดด้านกฎหมายในสังคมไทยเนี่ย แต่ขอบอกว่าละครแบบนี้ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าขี้ๆมาก ถ้าเทียบกับ ละครทีวีในอังกฤษอะไรเงี้ยซิทคอมธรรมดาที่ประชาชนทั่วไปดูเนี่ย มีการล้อเลียนเสียดสีราชวงศ์อังกฤษแบบอย่างตรงไปตรงมาโจ่งแจ้ง แบบ กล่าวหาอะไรกันต่างๆนานาแล้วไม่มีใครรู้สึกว่ามันไป ทำให้สถาบัน เอ่ออะไรล่ะจะเป็นการภัยคุกคามหรือว่ากระทบกระเทือนความรู้สึกอันดีอะไรนะการความรู้สึกจิตใจของประชาชนศีลศีลธรรมอันดีงามอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคือในในประเทศเสรีทั่วไปที่เขาเข้าใจเรื่องของการแสดงออกเรื่องของศิลปะเนี่ยการล้อเลียนในระดับที่เจ้าสาวของหมาป่าทำนี่ ไม่ได้ไม่ได้น่าตื่นตระหนกอะไรขนาดนั้นนะคะคือหมายความว่าเราอยู่ในสังคมที่เพดานมันต่ำมากต่ำมากจน พูดอะไรก็ไม่ได้อะค่ะคือความท้าทายของศิลปินตอนนี้อยู่แค่ว่าขอให้ได้พูดเนี่ย แต่ว่า ไม่สามารถที่จะไปถึงขั้นที่ว่าจะพูดแบบไหนหรืออะไรด้วยซ้ำนะคือขอให้ได้ขอให้ได้พูดสักหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจริงๆแล้วถ้าเทียบกับที่อื่นๆเนี่ยมัน พูดได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำแรงกว่านี้ด้วยซ้ำถ้าจะใช้ถ้าใช้คำว่าแรงคำว่าแรงนี้ถ้าสมมติว่าในในเนื้อหาที่รู้สึกว่าไปล้อเลียนเนี่ยอย่างที่บอกคือรู้สึกว่าอย่างนี้ไม่ไม่เรียกว่าแรง แต่ถ้าจะเป็นคำวิจารณ์ในแง่ว่า เอ่อเขาเรียกอะไรอะความ ความซับซ้อนของการนำเสนอ อันเนี้ยก็อาจจะพูดกันได้คือคือถ้าแรงในความหมายว่าที่เราภาษาอังกฤษใช้ว่า vulgar หรือไม่ใช่ไม่ใช่หยาบคายแต่ว่าหมายถึงว่ามันค่อนข้างดิบหรือว่าค่อนข้าง เอ่อไม่ ลูกเล่นไม่ไม่มากนักไม่ไม่ อันนั้นก็พูดได้ในในมันแต่มันก็จะเหมือนกับการวิจารณ์ภาพยนตร์หรืออะไรทั่วไปที่จะมองในแง่ของว่า เขาเขียนบทขึ้นมาโดยจะเล่นกับความซับซ้อนของเนื้อหาในระดับไหน แต่ว่าอย่างที่บอกเนื่องจากสังคมไทยเป็นสังคมที่เพดานมันต่ำมากจนทำให้ศิลปินยังไม่ทันต้องคิดไปถึงขั้นนั้น แค่ขอให้ได้พูดได้เอ่ยเนี่ยก็เป็นความท้าทายสุดขีดแล้วคือการทะลุเพดานสุดขีดแล้วนี่นี่คือสภาพที่น่าน่าเห็นใจของงานศิลปะในเมืองไทยคือมากสุดที่คุณจะทำได้คือคุณใช้สัญลักษณ์ ซึ่งนี่เป็นขั้น ขั้นเบสิกมากหมายถึงว่าคุณใช้สัญลักษณ์แทนคุณพูดถึงสิ่งหนึ่งแทนสิ่งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อแล้วก็ลุ้นให้คนดูสามารถที่จะเชื่อม แทนค่าได้อะไรเงี้ยศิลปะกลายเป็นการสร้างงานแทนค่าเพราะว่าปัญหาคือเราไม่สามารถพูดถึง object นั้นได้ subject นั้นได้ ก็เลยเหมือนกับแค่ต้องมาแทนค่ากันเฉยๆอันนี้คือถ้าจะถ้าจะพูดในแง่ของความซับซ้อนของกลวิธีเนี่ยมันก็จะมาถกเถียงกันได้ว่าอันนี้มันอาจจะยังไม่ซับซ้อนมากพอแต่ว่าสำหรับสังคมที่เพดานมันต่ำอย่างที่บอกคือแค่แค่นี้ก็ก็เหลือเฟือแล้ว สมมุติ พอดีนึกถึงแบบว่า เนี่ยตอนนี้สมมติว่าใครรู้สึกว่าอยากจะไว้ทุกข์กับสถานการณ์การเมืองทางเมืองไทยเนี่ยต้องใส่เสื้อดำนะไว้ทุกข์อะไรเงี้ยแต่จริงๆรู้สึกว่าถ้าท้าทายที่สุดคือ นี่คุณต้องต้องใส่เสื้อแดง คือแบบคุณต้อง เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้คือสีแดงไม่ได้ใช่ไหม คือแบบไปเพิ่งเพิ่งไปเมืองนอกมาแล้วก็แบบซื้อของมาฝากรุ่นน้องขออนุญาต ซื้อเสื้อ มาฝาก ไม่มีใครกล้ารับไม่ใช่มีมีบางคนกล้าบางคนไม่กล้ารับไม่ใช่แค่ไม่กล้าใส่นะไม่กล้าที่จะมีเสื้อหรือวัตถุสีแดงอยู่ในบ้าน ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าศิลปินหรือใครก็ตามจะแสดงการคัดค้านนะ ใส่สีแดง สีดำ สีดำไม่ใช่แล้ว นี่คือเหมือนกับว่าเราอยู่ในภาวะที่คือคือจริงๆปกติก่อนหน้านี้ไม่ไม่ใส่นะคะเสื้อแดงไม่ใส่เสื้อแดงไปชุมนุมเสื้อแดงอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากตอนนี้ วัตถุสีแดงก็มีปัญหา ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยนี่คือภาวะเดียวกันกับเจ้าสาวของหมาป่ารู้สึกอย่างนั้นคือการขอให้ได้ขอให้ได้พูดถึง subject หรือ object อะไรนั้นแหละ ขึ้นมาสักอย่างนึงก็คือ achieve แล้วบรรลุแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทันถึงว่าจะต้องมีถกเถียงให้ซับซ้อนกว่านั้นไม่ต้องมาเถียงว่าคุณมีปัญหาอะไรกับสีแดงอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เหมือนทุก ทุกสาขาแหละคือก็รู้สึกว่ารู้นักวิชาการ ศิลปินคือเราไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องต่อใครได้หรือกระทั่งเรียกร้องต่อตัวเองยังไงในในสถานการณ์นี้อ่ะคือหมายถึงว่ามันก็เป็น มันก็เป็นการตัดสินใจของเขาแต่ว่าคือลึกๆมีความรู้สึกว่า ในแง่ของศิลปะคือจริงๆสถานการณ์แบบนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อ วัตถุดิบชั้นดี ที่มันเป็นโอกาสที่ที่มันจะท้าทายว่าคุณจะเพราะศิลปะคือการแสดงออกแล้วก็ความท้าทายที่คุณจะมีเทคนิคหรือความสามารถในการที่จะทำให้การแสดงออกนั้นมันเป็นไปได้ยังไงภายในสภาพที่เขาจำกัดเสรีภาพ อันนี้มันน่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับคนทำงานศิลปะถ้าตัวเองเป็นศิลปินก็จะรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่านี่ไม่ใช่เขาเรียกไม่ได้เป็นการเรียกร้องเพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าถ้าคือมันก็มีสองอย่างคือเราดิ้นรนที่จะหาวิธีการที่จะแสดงออกในทางศิลปะคือโดยเฉพาะในสภาพตอนนี้ที่จริงๆการวิจารณ์หรือเขียนงานวิชาการอย่างเป็นกิจลักษณะอาจจะไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าเราพูดอะไรให้ชัดเจนโจ่งแจ้งไม่ได้ ศิลปะจริงๆอาจจะเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจ แต่ถ้าถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องทำก็คือเหมือนกับยุคอะไรนะ หลัง สองพันห้าร้อย ที่พอปัญญาชนถูกปราบ แล้วก็นักเขียนฝ่ายก้าวหน้าก็ต้องไปเขียนนิยายประโลมโลกอะไรเงี้ย ก็คือให้มันเห็นไปว่าสังคมเนี้ยไม่ deserve ไม่สมควรที่จะมีงานศิลปะ ไม่สมควรจะมีความก้าวหน้าทางวัฒนธรรมและสติปัญญา ภายใต้ข้อจำกัดของเสรีภาพแบบนี้ก็ไม่ต้องหลอกตัวเอง ไม่ต้องหลอกตัวเองว่าเราเป็นประเทศที่ มีความก้าวหน้า หรือว่าเราเท่เราเรามีศิลปินเรามีติดอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องหลอกตัวเองต่อไป ก็คือเราก็คือ เราก็คือประเทศล้าหลังประเทศหนึ่งก็ไม่ต้องมีงานศิลปะ ไม่ต้องสร้างงานศิลปะเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการดำรงอยู่ของประเทศล้าหลังนี้ คือมีสองทางเลือกอ่ะ ก็คือคุณจะคุณจะรู้สึกเป็นโจทย์ที่ท้าทาย แล้วก็พยายามที่จะเล่นกับมัน หรือไม่งั้นคือ ก็ไม่ต้องให้มันมีเลย ให้มันรู้กันชัดๆไปเลยว่าเราไม่มีปัญญา